ครับครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี คนปากกามละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยและละเอียดครับผมเจอกันตอนเย็นเนาะครับผมเย็นวันที่สิบสี่กันยายนเนาะใช่ไหมครับวันนี้เราได้นำรถเข้าครับนำรถเข้ามาใหม่ ครับผมแต่ว่าข้อดีคือ เป็นรถข้างเล้าไก่นะอันนี้คันนึงเมื่อเช้าก็ทำคลิปแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้มาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมทดสอบนะ ตัวนี้คันหนึ่งครับ เดิมๆข้างเล้าไก่นะฮะคำว่าข้างเล้าไก่เป็นยังไงคนมีตังค์เขาซื้อจอดครับส่วนมากงานจะไม่ค่อยขี่แล้วก็เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะมาดูนี่นี่มาดูนี่ มาดูนี่ครับมาดูนี่ เนี่ย ตัวนี้เครื่องยนต์แห้งๆนะอ่ะซูมดูใกล้ ครับผม เนี่ยตัวนี้เครื่องยนต์แห้งๆครับ เสื้อสูบแห้งๆไม่เคยแกะนะฮะสำหรับท่านไหนที่ชอบแบบนี้หรือว่าชอบเดิมๆหรือว่าชอบแบบอ่า standard นะครับผมจัดให้นะฮะเดี๋ยวมาฟังฟังเสียงกันนะตัวนี้คันนึงครับราคาหลักช่างวุฒิก็สิบสี่ห้าผมเคยบอกอยู่ ว่ารถมันเลือกเจ้าของ คนที่เขามองเห็นค่าเขาจะไม่คิดว่าแพงแต่ถ้าบางคนบอกว่าแพงก็ผ่านได้ครับไม่ว่ากันนะครับผมอ่าตัวนี้คันนึงตัวนี้คันนึงครับผมแล้วก็คันนี้ เราก็ได้เช็คเครื่องอะไรให้ใหม่ครับผมโอเคสวยๆนะ วันนี้เราได้จบสามคันนะคำว่าจบคือทำเสร็จนะแต่ว่ายังไม่มีเจ้าของสำหรับท่านไหนที่ชอบก็สามารถติดได้เลยครับผม แล้วก็คันนึงครับเป็นสีแดงไว้สำหรับติดพ่วงข้างนะฝากไว้ด้วยครับ เก้าพันห้าร้อย เดี๋ยวเราจัดส่งให้แล้วก็เมื่อเมื่อเช้าผมได้พูดอ่าคำหนึ่งก็ของป้าป๋าอยู่ที่อำเภอเพนอุดรธานีเดี๋ยวเราส่งให้นะครับผมเพราะว่าเพิ่งทำเสร็จเหลือเทสระบบอะไรประมาณนี้ครับผมมาเดี๋ยวมา ทดสอบกันทดสอบ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยที่ข้างเล้าไก่ครับ ข้างเล้าไก่อาจจะสีไม่สวยไม่สดนะแต่ว่านี่ข้อดีคือมีบังโซ่นะฮะ มีบังโซ่ครับคันนี้ก็มีบังโซ่เหมือนกันสีน้ำเงิน ครับผมก็มีบังโซ่เหมือนกัน นะครับเดิมๆแห้งๆครับมาฟังเสียงกัน เราให้กุญแจสองดอกครับแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่หมดเลยเช็คระบบไฟครบทุกอย่างอะ แต่ครบนะฮะ อ่ะนิ่งๆตอนนี้เรายังติดอยู่นะครับผม อ่ะทีนี้เราก็ติดเหมือนกันครับ อ่ะ เดี๋ยวทดสอบกันครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ยังติดนะฮะ ครับ เงียบมากคันนี้ อ่า โอเค จัดไป มาคันเหลืองครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขวา เราไม่ได้ทำคลิปอยู่สามวันนะ วันนี้ก็เลยปล่อยคลิปสองคลิปครับ ตามที่บอกครับ รถดียกล้อได้นะ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยครับ วันนี้ก็ สามสีสามแบบสามสไตล์นะครับผมตอนนี้รถติดอยู่ครับขออนุญาตดับเครื่อง สีเหลือง ดำเหลืองครับผมสีน้ำเงินดำ ครับ แล้วก็สีแดงสดนะสีแดงล้วนเลยครับ ตัวนี้ก็โอเคเครื่องดีครับผม ตัวนี้ก็เดิมๆข้างแล้วไก่ครับจัดไป ตัวนี้ก็ถ้า เอฟ ซี ถามเข้ามาก็ราคาเท่าไหร่ช่างวุฒิบอกราคามาเลยก็สิบสี่ห้าครับหนึ่งคันสองคัน ตัวนี้อยู่ที่สิบเจ็ดห้านะครับผมเป็นล้อที่ลวดครับผมอ่าเดิมๆครับแต่ว่าเป็นล้อเก่าไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นใหม่ ไม่ได้ทำล้อใหม่ ตอนนี้ผมกำลังทำอยู่สามสี่โปรเจกต์ก็คือ ทำสวยล้อใหม่หมดเลยทำสวยล้อเก่าเดิมๆแท้ติดรถทำสวยล้อแม็กแล้วก็ทำสวยแบบพิเศษใส่ไข่นะฮะครับแล้วก็การทำซาเล้งพ่วงข้าง ครับผมก็จะมี ซาเล้งแบบล้อซี่ลวดกับซาเล้งที่เป็นล้อแม็กครับผมอ่ะตอนนี้ก็ยังว่างนะฝากด้วยครับผมเก้าพันห้า ครับผมเงียบๆอ่าแต่ นี่โอเคมีครบครับผมคลิปนี้แบตเตอรี่จะหมดครับ เอฟ ซี แล้วก็เวลาผมไม่มากครับผมฝาก เอฟ ซี ไปด้วยครับเย็นนี้คุยกันมา คอมเมนต์ให้หน่อย กดติดตามให้ด้วยครับผมไม่ซื้อไม่ว่ากดติดตามหน่อยครับจะได้เห็นหน้าเห็นตาครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ